สวัสดีค่ะทุกคนมาเป็นเพื่อนฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นการเล่าเรื่องราวเนาะจากหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมานะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงบางทีอาจจะได้ข้อคิดหรือกำลังใจดีๆ กลับไปนะคะ หน้าไพ่ที่ขึ้นมาในตอนนี้มีพลังงานของชาวราศีมิถุน พลังงานของชาวราศีกัน พลังงานผู้ที่เกิดวันอังคารและวันจันทร์นะคะ เช็คสถานการณ์ของคุณหน่อยซินะคะ มองว่าคุณเพิ่งจะเดินออกจากสถานการณ์ในอดีตมานะคะ ซึ่งเชื่อว่าการเดินหันหลังให้เรื่องราวหรือสถานการณ์ที่คุณเคยเผชิญน่ะ มันผ่านการไตร่ตรองและคิดอย่างถี่ถ้วนมาแล้ว เพราะถ้าเสื่อมันเป็นการที่เห็นไหมนะคะ ถ้วยที่วางอยู่เนี่ยมันจัดเรียงอย่างดี นั่นสื่อถึงว่าก่อนที่คุณจะเดินออกจากสถานการณ์นั้นนะคะ เรื่องราวในอดีตมันผ่านการเรียบเรียง มันผ่านการทบทวน มันผ่านการไตร่ตรองอย่างดีจากคุณมาแล้ว และมันก็ไม่ทำให้คุณผิดหวังด้วย เพราะสิ่งที่คุณได้รับคืออะไรนะคะ อิสรภาพ ความมีชีวิตชีวา คุณกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง คุณมีความสดใสมากขึ้น เชื่อว่ามันเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าคุณดึงพลังงานกลับมา หรือบางทีสื่อถึงคุณได้เติมพลังงานให้กับตัวเองอะ มันเฟรช มันมีชีวิตชีวา มันมีความสดใส รู้สึกว่าเหมือนกับได้ชีวิตใหม่ หลังจากที่คุณไม่ได้สัมผัสความรู้สึก หรือสภาวะสถานการณ์นี้มานานประมาณนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้แน่นอนแนวโน้มในอนาคตนะคะ สื่อได้ว่าคุณจะรู้สึกถึงความปลอดภัย ปลอดภัยในความรู้สึกในด้านของจิตใจรวมไปถึงร่างกายของคุณด้วย เหมือนคุณบอกกับตัวเองว่าสถานที่ตรงเนี้ยมันเป็นสถานที่พักกายพักใจ คุณรู้สึกว่ามันเป็น safe zone ความปลอดภัยในด้านความรู้สึก หรือแม้แต่ร่างกายให้กับคุณ และคุณบอกกับตัวเองว่าหนังสือเล่มนั้น คุณได้ปิดมันลงแล้วนะคะ เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น เป็นหนังสือที่มันทำให้คุณได้เรียนรู้และประสบการณ์จากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในอดีต ซึ่งมันผ่านการที่คุณน่ะได้คิดทบทวนไตร่ตรองเพื่อที่จะออกจากสถานการณ์หรือสิ่งที่มันเคยทำให้คุณทุกข์ใจหรือว่าเสียใจมาแล้ว ใดๆตอนนี้สิ่งที่คุณได้ก็คือชีวิตที่มันสดใส แนวโน้มคือความปลอดภัย safe zone ที่คุณจะสร้างให้กับตัวเองนะคะ คุณค่าที่คุณจะเติมเต็มให้กับตัวเองเรื่อยๆ เนี่ยแหละนะคะ มันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนเนาะ ทีนี้เรามาดูว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ ในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อถึงนะคะ ถ้ามองถึงมองว่าพลังงานเรื่องราวความรักในอดีตนะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนความรักในอดีตอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ คุณเลือกแล้วแหละว่าคนคนนี้ก็คือคนที่ใช่ เชื่อว่าในช่วงณเวลานั้นนะคะ คุณก็มีความรู้สึกดีๆ มีความรักให้กับคนคนนั้นแหละ เพราะมันมีพลังงานของความกลัว คุณกลัวกับการที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นั้น นะคะ กลัวกับการที่จะไม่มีเขาหรือเธอคนนั้นอยู่ในความสัมพันธ์ ความกลัวของคุณอะบางทีอะมันทำให้คุณอะไม่กล้าที่จะ แสดงหรือว่ากระทำหรือทำสิ่งต่างๆ ตามที่คุณต้องการอะบางครั้งอะ ด้วยเพราะความกลัวในการที่จะสูญเสียความสัมพันธ์ หรือสูญเสียเขาหรือเธอคนนั้น มันทำให้คุณอะปิดกั้นปิดใจที่จะทำตามสิ่งที่คุณต้องการ ในช่วงนั้นมองว่าคุณไม่ได้รักคนผิดหรอกนะคะ แต่มันสื่อถึงว่าณโมเมนต์นั้นมันก็เป็นความรักที่คุณคิดว่า รักเนี้ยคุณอยากที่จะ พัฒนามันไปตามเป้าหมายตามความคาดหวังในความสัมพันธ์ที่คุณบอกกับตัวเองแหละนะคะ ถึงเป็นสภาวะที่บางทีถึงกับมองข้ามสิ่งที่คุณต้องการ คุณพยายามทำความเข้าใจเขาหรือเธอคนนั้นมากเกินไป จนบางทีอ่ะคุณอาจจะลืมมองหรือว่าลืมนึกถึงตัวคุณเอง ด้วยซ้ำนะว่าสิ่งที่คุณทำเพื่อเขา หรือเธอคนนั้นอ่ะ มันอาจจะต้องแลกมากับการที่คุณต้องฝืนใจ ฝืนทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ ฝืนทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำไม่อยากเป็น ก็เป็นได้นะคะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วอ่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อถึงณสภาวะหนึ่ง มันเจ็บ มันทุกข์ แล้วคุณได้ผ่านการคิด แล้วมันเป็นวันที่คุณ กล้าที่จะบอกกับตัวเองว่าอยากที่จะเลือกตัวเองละ อยากที่จะฟังเสียงความรู้สึกของตัวเองแล้ว นะคะ มันได้จบ ลง มันอาจจะมีสภาวะ ที่การจบลงครั้งเนี้ยบางครั้งนะคะ มันอาจจะถึงจุดที่คุณอดทนมามากพอแล้ว มันอาจจะเป็นจุดที่คุณพยายามทำความเข้าใจกับเขาหรือเธอคนนั้นมามากเกินพอแล้ว สิ่งที่คุณเคยกลัว คุณอาจจะเคยกลัวว่า จะอยู่หรือจะมีชีวิตอยู่ยังไง ถ้าไม่มีเขาคนนั้นอยู่ในความสัมพันธ์ ท้ายที่สุดแล้วอะ ในวันที่คุณตัดใจ หรือตัดจบ แม้ว่ามันจะเป็นการตัดจบที่มันทำให้คุณเจ็บ หรือเสียน้ำตาหรือเสียใจ แต่เมื่อคุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณน่ะได้หยุดคิด หยุดถาม กับคำถามต่างๆมากมายที่มันมีอยู่ในหัว คุณแหละว่า สิ่งที่คุณทุ่มเทไปทั้งหมด ทำไมคนคนหนึ่งถึงมองไม่เห็นคุณค่า ทำไมคนคนหนึ่งถึงไม่เคยแคร์ความรู้สึกของคุณ ทำไมคนคนหนึ่งถึงให้ความรักหรือให้สิ่งต่างๆ กลับมาที่คุณแบบในสภาวะที่ไม่เท่าเทียมอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งพอคุณได้อยู่กับตัวเองจริงๆอ่ะ เป็นพลังงานที่บอกว่า การกลับมาอยู่กับตัวเองอ่ะมันทำให้คุณอ่ะ ได้เข้าใจตัวคุณมากขึ้น มันทำให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยการได้อยู่กับตัวเอง การอยู่คนเดียว มันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะ แต่มันเป็นการดีที่มันทำให้คุณได้เข้าใจว่าสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ คืออะไร มันเป็นความรักในรูปแบบเหมือนคุณได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดมากขึ้น แม้ว่าในช่วงเนี้ยคุณจะอยู่เพียงลำพัง คุณจะไม่มีใคร แต่สิ่งหนึ่งที่คุณได้แน่นอนก็คือ การที่คุณน่ะได้กลับมาเป็นตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง และเข้าใจสิ่งที่คุณ ต้องการมากขึ้น มันเหมือนคุณมีคำตอบให้กับตัวเองอะเนาะว่า คุณอยากได้ความ รักความสัมพันธ์แบบไหน และความสัมพันธ์แบบไหนที่ คุณจะไม่ยอมลดคุณค่าของคุณเพื่อที่จะแลกให้ได้สิ่งสิ่งนั้นมา และอะไรคือสิ่งที่คุณไม่ควรที่จะทำให้มันเกิดขึ้นอีก หรือไม่ควรอนุญาตให้สิ่งสิ่งนั้นนะกลับมาทำลายความรู้สึกของคุณอีกครั้ง มันเหมือนประสบการณ์สอนให้คุณโตขึ้นน่ะ นะคะ แล้ว ท้ายสุดแล้วอ่ะ คุณก็จะเข้าใจว่าความรัก มันก็เป็นสิ่งสวยงามแหละ แต่มันจะดีมากถ้า ตัวคุณเองไม่ได้ลดคุณค่าหรือไม่ได้ยอมฝืนความสัมพันธ์เพื่อที่จะแลก กับความรู้สึกหรือความรักจากคนอื่น เพราะแท้จริงแล้วอ่ะ ความรักความสัมพันธ์อ่ะที่มีคุณสามารถที่จะให้กับตัวเองได้ นะคะ คือในโมเมนต์ที่คุณได้อยู่คนเดียวอ่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณกลัวกับการอยู่คนเดียว คุณกลัวกับการที่ถูกมองว่าเฮ้ยทำไมถึง ยังไม่มีคนรักยังไม่มีแฟน แต่พอคุณได้มาอยู่คนเดียวจริงๆอ่ะ มันทำให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้เลวร้ายเลย ถึงแม้จะไม่มีใคร แต่คุณก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรตามที่ใจคุณต้องการ แม้ว่าจะไม่มีใครมารัก แต่คุณก็มีความรักให้ตัวเอง แล้วคุณก็มองเห็นถึงความรักที่คุณต้องการว่าแท้จริงแล้วอ่ะความรักที่ต้องการอ่ะ คือไม่ใช่ในลักษณะที่เขาจะมาเอาจากคุณ แต่มันเป็นลักษณะในที่ต่างคนต่างมาแชร์กัน ให้มันเป็นจุดที่ไม่ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้และมันทำให้คุณได้เติบโตขึ้น มันเป็นความเข้าใจใหม่ที่คุณได้ตกตะกอนจาก ความสัมพันธ์ในอดีต และมันทำให้คุณเข้าใจว่าความรักในรูปแบบไหนอ่ะที่คุณต้องการถ้ามองดูนะคะ สิ่งที่คุณมองต่อมามันเหมือนกับว่าบางครั้งนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ได้สื่อถึงว่าจะต้องมาในรูปแบบของคนรักหรือว่าแฟนเสมอไป อาจจะมาในรูปแบบของมิตรภาพ กัลยาณมิตร เพื่อน คนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณ คนที่คอยรับฟังคุณทุกครั้ง เวลาที่คุณมีปัญหา เป็นคนคนเดียวที่ทุกครั้งที่คุณทุกข์ใจสามารถที่จะ ยกหูพูดคุยกับเขาได้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับคุณในทุกๆเรื่อง แต่เขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่พร้อมที่รับฟังเรื่องราวที่คุณอยากจะ บอกกล่าวเขา และเป็นคนที่คุณไว้ใจได้ สื่อให้เห็นว่าคุณมองมาอีกในทิศทางหนึ่งว่าบางครั้งความรักมันไม่ได้สื่อถึงแค่คนรักหรือว่าแฟนแต่มิตรภาพดีๆก็คือความรักดีๆได้ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะเจอมิตรภาพดีๆเพราะบางทีมิตรภาพก็เข้ามาในสภาวะที่ไม่จริงใจมีอะไรแอบแฝงก็มีซึ่งบางครั้งกว่าจะรู้ว่าคนคนนั้นเข้ามาในสภาวะที่แอบแฝง หรือไม่จริงใจอ่ะบางทีคุณก็เสียความรู้สึกไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่คุณได้รู้ก็คือว่าไม่ว่าใครจะจริงใจหรือไม่จริงใจสิ่งสำคัญเลยก็คือคุณจะต้องซื่อสัตย์และจริงใจต่อความรู้สึกของตัวเองเนี่ยคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้นะคะมาดูต่อสิไพ่อยากจะบอกอะไรต่อ ถ้ามองถึงนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะว่า มุมมองความรักมันจะเกิดขึ้นในสภาวะที่เหมือนคุณบอกกับตัวเองว่าการที่จะรู้สึกเปิดใจในความสัมพันธ์น่ะมันเหมือนเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่สัมผัสได้ว่าคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ ครั้งต่อไปอ่ะ ซึ่งถามว่าคุณปิดกั้นไหมมองว่าคุณไม่ได้ปิดกั้นนะ แต่คุณก็ไม่ได้แบบเร่งรีบเร่งรัดน่ะแต่คุณมองถึงอนาคตว่า ความสัมพันธ์ที่จะเข้ามา มันจะเป็นความสัมพันธ์ในสภาวะที่ชัดเจนมันเริ่มจากชัดเจนความชัดเจนน่ะมันจะเริ่มจากตัวคุณนะคะความชัดเจนเริ่มจากตัวคุณยังไงคือคุณจะไม่ได้แบบลดคุณค่าหรือว่ายอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะแลก ความรู้สึกจากอีกคนหนึ่งอ่ะให้เขามามอบความรักหรือความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่เหมือนคุณบอกว่าสิ่งที่คุณจะเปิดใจในการที่จะให้ความรักครั้งใหม่เข้ามาคือสื่อถึงว่าความจริงใจอ่ะความเป็นตัวของคุณอ่ะ โดยที่จะไม่ได้แบบลดคุณค่าของตัวเองอ่ะเพราะคุณรู้สึกว่า ถ้าคนที่ใช่อ่ะมันเหมือนกับเขาจะต้องไม่ปล่อยให้คุณเป็นคนพยายามอยู่ฝ่ายต้องพร้อมที่จะเดินหน้าแล้วก็มีเป้าหมายหรือว่ามีอะไรที่แบบมันชัดเจนว่า จะเดินไปด้วยกันอันนี้คือสิ่งที่ทำให้คุณมองถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ The Judgment มองว่ามันเป็นอะไรที่สื่อถึงการได้ตกตะกอนอะ ตกตะกอนในความรู้สึกของตัวเองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ซึ่งเหมือนคุณบอกกับตัวเองเนาะว่าถ้ามองถึงความรักอะสิ่งที่คุณให้ความสำคัญอะก็คือตัวคุณเองอะต้องสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองก่อนที่จะไปมองหาความรักจากคนอื่นเพราะถ้าเกิดว่าตัวคุณยังไม่รักตัวเองมากพอ มันเหมือนพยายามที่จะไขว่คว้าหรือว่าไล่ล่าความรักจากคนอื่นซึ่งมันก็เหมือนในอดีตที่ผ่านที่คุณพยายามที่จะทำทุกอย่างทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการ แม้แต่สิ่งที่คุณไม่ชอบคุณก็ยังฝืนทำ เพื่อที่จะให้เขายังอยู่ในความสัมพันธ์ ซึ่งท้ายสุดแล้วอะ สิ่งที่ได้รับกลับคืนมาก็คือน้ำตาแล้วก็ความเสียใจอันนี้มันก็คือบทเรียนในอดีตที่คุณได้รับมา ซึ่งในตอนนี้สิ่งที่คุณมองแล้วก็ตกตะกอนในความสัมพันธ์ก็คือคุณให้ความสำคัญ ในเรื่องของการสร้างความสุขให้กับตัวเองการรักตัวเอง การเห็นคุณค่า แล้วก็การดูแลตัวเองอะคุณมองว่ามันเป็นความรักที่มั่นคงอะซึ่งถ้าคุณรักตัวเองมากพอ ดูแลตัวเองมากพอ คุณจะสามารถที่จะสร้างความสุขหรือแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ ถ้ามองดูจากพลังงานข้อความเรื่องราวที่ไพ่อยากจะสื่อในคลิปนี้นะคะ มองว่าเหมือนไพ่อยากจะบอกกับคุณเนาะว่า แม้วันนี้นะคะ คุณยังไม่ได้มีใครเข้ามา ในความสัมพันธ์ แม้ว่าคุณจะอยู่เพียงลำพังหรือว่าอยู่คนเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่คุณได้ก็คือเป็นพลังงานของความรู้สึกที่มันเป็นตัวของคุณเองอะนะคะ คุณเดินออกมาจากอดีตได้แล้ว คุณได้ชีวิตใหม่ ความเป็นอิสระ ความมีชีวิตชีวา ได้พื้นที่ปลอดภัย ได้ safe zone ตัวเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่เชื่อว่าหลายๆคนกำลังมองหา แต่คุณอะกำลังจะได้มันมา คือพื้นที่ที่คุณบอกกับตัวเองว่ามันเป็นความรู้สึกที่ปลอดภัย มันเป็นความรัก ที่เป็นรักที่ไม่ต้องมีความหวาดระแวงอะ เป็นรักที่รู้สึกว่าทำแล้วมีแต่ได้กับได้ เพราะมันเป็นความรักที่คุณให้กับตัวเอง เป็นความรักที่คุณบอกกับตัวเองว่าอยากจะทำเพื่อตัวคุณนั่นแหละนะคะ ท้ายสุดแล้วอ่ะมันเหมือนกับคุณมองว่าความรักที่คุณมีให้ตัวเอง ความสุขที่คุณสร้างให้ตัวเองอ่ะมันเป็นอะไรที่มั่นคงมากกว่า การที่ต้องไปพยายามทำความเข้าใจความต้องการของคนอื่น ปรับเปลี่ยนตัวคุณเองเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาเอาความรักมามอบให้กับคุณ แต่ในขณะเดียวกัน คุณจะต้องเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่คุณ ซึ่งบอกได้เลยว่าในตอนเนี้ยคุณไม่ใช่คนเดิมคนนั้นแล้ว เพราะคุณเคยเจ็บจากสถานการณ์ คนเดิมที่คุณเคยเป็นอยู่ แต่ตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณก็คือคนใหม่ในเวอร์ชั่นใหม่ ที่ปิดจบหนังสือเล่มเก่าหรือบทเรียนครั้งเก่าไปเรียบร้อยแล้ว และอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เป็นพื้นที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัย เป็น safe zone ของคุณ คุณมีความสุขแม้ว่าจะไม่มีใคร ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นพลังงานที่คุณบอกกับตัวเองว่า ถ้าจะมีความรักครั้งต่อไป ก็ขอเป็นพลังงานความรักที่เขาเข้ามา เพื่อที่จะทำให้คุณไม่ต้องเป็นคนที่ต้องแบบเป็นฝ่ายที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ ต่างคนก็ต้องเข้ามาในสภาวะที่เติมเต็มกันละกัน นะคะ อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณบอกกับตัวเอง เชื่อว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้คุณได้มุมมองความรักที่เปลี่ยนไปนะคะ ความรักที่ดีอ่ะไม่ใช่ความรักที่จะทำให้คุณรู้สึกกลัวกับการที่จะต้องสูญเสียใครคนใดคนหนึ่งไปจนพยายามลดคุณค่าของตัวเอง นะคะ แม้วันนี้คุณอาจจะยังไม่ได้แบบมีใครเข้ามาในชีวิตในความสัมพันธ์ แต่เชื่อว่าคุณมีความสุขกับตัวเอง การที่คุณได้เข้าใจความรักมากขึ้น ทำตัวเองให้มีคุณค่าดูแลตัวเองมากขึ้น เชื่อเลยค่ะว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะมี พลังงานที่ใกล้เคียงกับคุณเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบางครั้งการที่ได้เจอคนหรือพลังงานใกล้เคียงเนี่ย มันอาจจะมาในจังหวะที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้นะคะ เพราะมองว่าถ้าความรักเหมือนในอดีตของคุณเนาะ ถ้าต้องแลกกับการที่คุณเปลี่ยนตัวเอง ต้องแลกกับการที่คุณลดคุณค่า ก็เชื่อว่าคุณจะไม่เปิดโอกาสหรือว่าเปิดใจให้ความรักแบบนั้นน่ะ เข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือเรื่องราวที่ไพ่อยากจะสื่อถึงทุกคนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคน โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย